รายงานภารกิจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี รอบเดือนพฤษภาคม 2567 นำโดย ดร.มลิวรรณ มาเหงา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี วันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2567 เข้าร่วมประชุมการเตรียมความพร้อม Kick Off โครงการสุขาดี มีความสุข ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ทั้งนี้มี นายพัฒนะ พัฒนทวีดล รองเลขาธิการกพฐ.เป็นประธานการประชุมเน้นย้ำนโยบายก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันที่ 4-5 พฤษภาคม 2567 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสังเกตการณ์และให้กำลังใจคณะกรรมการและผู้เข้ารับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี วันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ Kick Off สุขาดี มีความสุข โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off สุขาดี มีความสุข ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งนี้มีพลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม พร้อมกันทั่วประเทศ ผ่านระบบ Zoom Meeting และได้มอบนโยบายให้กับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดในการดำเนินโครงการสุขาดี มีความสุข โดยให้ปรับปรุงซ่อมแซม ให้ห้องน้ำของทุกโรงเรียนสะอาด สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะสวยงาม พร้อมใช้รองรับในการเปิดภาคเรียน ณ โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค สระบุรี วันอังคารที่ 7 พฤษภาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการประเมินภาคขอ ประวัติ ประสบการณ์ ผลงาน และภาคคอ ความเหมาะสมกับตำแหน่ง วิสัยทัศน์ และแนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษา ในการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการดำเนินการยกระดับมาตรฐานการศึกษา โดยการใช้องค์ความรู้PISAของกระทรวงศึกษาธิการผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากรสพม.สระบุรี ทั้งนี้ให้ผู้บริหารสถานศึกษาและครูในสังกัด เข้าร่วมผ่านระบบออนไลน์ วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายให้ ดร.เจตพงศ์กิติพร รองผอ.สพม.สระบุรี เป็นประธานอบรมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมศักยภาพการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA ณ ห้องประชุมหลวงพ่ออลงกต อาคาร 15 ปีทสพ.โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา มอบหมายให้ นายคงชนะปมาคเต รองผอ.สพม.สระบุรี พร้อมด้วย บุคลากรกลุ่มบริหารงานบุคคล เข้าร่วมการประชุมเกี่ยวกับการกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กคศ.รับรอง และการกำหนดอัตราเงินเดือนชดเชยและจำนวนเงินที่ได้ปรับตามคุณวุฒิตามว 8/2567 ลว 1 เมษายน 2567 ผ่านระบบ Zoom Meeting ทั้งนี้มี ดร.พัฒนะ พัฒนาทวีดล รอง เลขากพฐ.เป็นประธานการประชุมณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากรสพม.สระบุรี วันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจคณะกรรมการและผู้เข้ารับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี พุทธศักราช 2567 ภาค ค ความเหมาะสมกับตำแหน่ง การสอบสัมภาษณ์ ซึ่งมีผู้เข้ารับการคัดเลือกจำนวน 14 ราย ทั้งนี้มีผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดสระบุรี เข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ ณ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:30 น.เป็นประธานการประชุมการกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่ กคศ.รับรอง และการกำหนดอัตราเงินเดือนชดเชย และจำนวนเงินที่ได้ปรับตามคุณวุฒิที่กคศ.รับรอง ทั้งนี้มีผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ผู้รับผิดชอบงานเงินเดือน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนแผนการยกระดับมาตรฐานการศึกษาตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ครั้งที่ 5 สำหรับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านระบบ Zoom Meeting ทั้งนี้มี ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในการประชุมณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนโครงการสุขาดี มีความสุข เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน 1/2567 เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้มี ดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญจรัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 ปฐมนิเทศและรับรายงานตัว ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ จำนวน 5 ราย แบ่งเป็นสาขาวิชาเอกเคมี 1 ราย นาฏศิลป์ 1 ราย อุตสาหกรรมศิลป์ 3 ราย และผู้ได้รับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 ราย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันที่ 15-16 พฤษภาคม 2567 มอบหมายให้บุคลากรสำนักงานเขตลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษาครูและนักเรียนในการเปิดภาคเรียนที่ 1/2567 ทั้งในด้านความปลอดภัย การจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข และสุขาดี มีความสุข ทั้งนี้มีผู้บริหารสถานศึกษาครู ให้การต้อนรับและนำตรวจเยี่ยมณ โรงเรียนในสังกัดทั้ง 21 แห่ง วันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม 2567 เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนสถานีแก้หนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 5/2567 ทั้งนี้มี ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ.เป็นประธาน เพื่อติดตามการดำเนินงานและขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมสื่อสารสร้างความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานการประกันคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการเตรียมความพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 2/2567 ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา เข้าร่วมประชุมสัมมนาเปิดการใช้งานระบบการบริหารอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา SCS ของสำนักงานกคศ.ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 8:30 น.ร่วมประชุมสัมมนาสกสค.พบเพื่อนครู ทั้งนี้มี ดร.สุชาติ กลัดสุข รองเลขาธิการคณะกรรมการ สกสค.เป็นประธาน ซึ่งผู้บริหารส่วนกลาง สกสค.ลงพื้นที่พบปะสมาชิก ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจในภารกิจของสำนักงาน ณ ห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 8:30 น.มอบหมายให้ ดร.เจตพงศ์กิติพร รองผู้อำนวยการ สพม.สระบุรี เข้าพิธีรับพระราชทานแผ่นธรรมนาวาวัง เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อมอบให้แก่สถานศึกษาในสังกัด ทั้งนี้มี นายบัญชาชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธี ณ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรี ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดสระบุรี วันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ด้านความปลอดภัย ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ทั้งนี้มีว่าที่ร้อยตรีธนุ วงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ.เป็นประธานการประชุมมอบนโยบาย เพื่อให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั่วประเทศ รับทราบนโยบายเร่งด่วน และข้อราชการต่างๆ นำไปขับเคลื่อนลงสู่การปฏิบัติ ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยแก่นักเรียนที่ออกนอกระบบโรงเรียนกลางคัน ทั้งนี้มี นายชัยธวัฒน์ กีรนันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระบุรี เป็นประธานใน ณ ห้องประชุมพระพุทธบาทชั้น 3 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม 2567 เวลา 13:30 น.เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อกคศ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ครั้งที่ 6/2567 ทั้งนี้พลตำรวจตรี ธนธรคงชีพ ประธานอนุกรรมการได้มอบหมายให้ นายสันทัด รันดาเว นายอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุม และคณะอนุกรรมการ อกคศ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมประชุมณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 เวลา 8:30 น.เป็นประธานพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาการเรียนการสอน ภาษาจีนด้วยอักษรจีนทั้งตัวย่อและตัวเต็ม โดยทีม นายสัตวแพทย์กิจ สุนทร ที่ปรึกษาวิชาการโรงเรียนเครือข่ายเทพศิรินทร์ ทั้งนี้มีครูสอนภาษาจีนจากโรงเรียนในสังกัด สพม.สระบุรี เข้าร่วมการประชุมณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์แบบพิเศษชั้น 2 โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล วันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนแผนการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติพิซซ่า ครั้งที่ 6 ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ทั้งนี้มี ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในการประชุมณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:30 น.มอบหมายให้ ดร.เจตพงศ์กิติพร รองผู้อำนวยการ สพม.สระบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจประจำจังหวัดสระบุรี ครั้งที่ 5/2567 ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ทั้งนี้มี นายบัญชาชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานณห้องประชุมพระพุทธบาท ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระบุรี วันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา รับการตรวจเยี่ยมจาก นายไพศาล อุทิลานนท์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายธนากรอุดมวิทย์ ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายวิสิตใจเถิง รองศึกษาธิการ ภาค 1 และคณะ เข้าตรวจเยี่ยมสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ทั้งนี้ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยในการเปิดภาคเรียนและการดูแลคุ้มครองนักเรียน ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันพุธที่ 29 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประเมินคุณธรรม ความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ทั้งนี้มีนางสาวอรวรรณ เตียวเจริญ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ เป็นวิทยากร และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี